จอแล้วจ้ากับร้านข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบที่บอกได้เลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาแถมราคาสบายกระเป๋า วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ร้านเฮงตงกี่สาขาหัวหมากร้านบรรยากาศดีค่ะโปร่งสบายมีเมนูให้เลือกมากมายทั้งข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบและนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่พี่จี้สั่งมาค่ะ ทุกคนเป็นยังไงน่ากินไหมล่ะไม่รอช้าแล้วค่ะมาเริ่มกันที่เมนูแรกกับเมนูข้าวมันไก่
ตัวข้าวคือเรียงเม็ดสวยมาเลยค่ะทุกคนและยิ่งกินคู่กับไก่ชิ้นใหญ่ ๆ แล้วก็น้ำจิ้มของทางร้านนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก
ส่วนใครนะคะที่ชอบทานไก่ฉ่ำๆพี่จี้แนะนำต้องลองกับเมนูข้าวมันไก่สิงคโปร์ร้านนะคะเขาจะราดน้ำมาแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยทุกคนและยิ่งกินคู่กับข้าวมันนะบอกได้เลยว่าฉ่ำเต็มคำเลยจ้า มาจะเป็นเมนูสำหรับคนที่เลือกไม่ได้นะคะ ก็กินทั้งไก่ทอดไก่ต้มไปเลยสิจ้า
ดีๆและยิ่งกินไก่ทอดกรอบๆคู่กับไก่ต้มนุ่มๆนะบอกเลยว่าฟินมากปิดจบกันที่จานนี้เลยค่ะ อย่างข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ร้านนะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับไข่ต้มแล้วก็กุนเชียงค่ะทุกคนและยิ่งกินรวมกันนะ บอกได้เลยว่าโคตรเข้ากันนะ
เอาดีๆทุกคนที่ร้านคือใจดีมากพี่จี้ขอแตงกวาแล้วก็ต้นหอมเพิ่มไปนะ พวกเครื่องเคียงอย่างเงี้ยคือขอเขาได้เลยนะเขาไม่ห่วง
ร้านนะคะจะเปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 11โมงครึ่งจนถึง4ทุ่มครึ่งเลยนะคะที่อยู่ย่านหัวหมากนะคะ ยังไม่ได้ลองต้องรีบพุ่งตัวไปแล้วล่ะ